สวัสดีเจ้าพ่อ
โอ้ สวัสดี ยามเช้า
สวัสดีเช้าวันหวยออกค่ะ
โอ้ มาตามนัดเลย
<laughs> บ่ตามจังใดพ่อ เอฟ ซี บอกให้ตามเนี่ยน่ะ
เอา
โอ้ยบ่ว่าไทยว่าลาวได้อยู่นี่เพิ่นตื่นเต้นแล้วมื้อนี้
เลขลงไปนะมันถือละล่ะมันต้องตามหลายดอก
เป็นหยังคือวางสั่นพ่อ
เอา มาเฮ็ด มาเฮ็ดสูตรเล่าออกแล้วมาเฮ็ดสูตรมันก็ยังเลขลงลงเลขตัวเก่าอยู่
อย่าว่าเถอะพ่อ
เอาเก้าเสียน ลงตัวเก่าเป๊ะเลย
อืม ตัวใดน้อยเดี๋ยวเปิดเบิ่งก่อนเด้อบาทที่นี่ สามหกสามห้าสามสี่สองหกสองห้าสองสี่หนึ่งหกหนึ่งห้าหนึ่งสี่นี่บ่พ่อ
งาน
ลงเป๊ะเลยบ่จ้า
เป๊ะ
หวี
อ่า โดยเฉพาะเลข เลขตัวที่เน้นไว้นั่น มันมีอย่างหาสามหาสองหกสามหกสองเนาะ
ค่ะแม่นค่ะพ่อ
เข้าเต็มเต็ม
รู้ใช่ไหม
เอาคนนี้ดิ เฮ็ดออกมามันได้เด้อเดี๋ยวได้เอาเอาเขียนไว้เบิ่งเป็นอ่า อ่า ใส่การเบิ่ง
ค่ะพ่อ
เปรียบเทียบหมายความว่าเปรียบเทียบ
จ้า
ทำไมเลขมันออกตั้งแต่วันที่ วันที่หนึ่งเนาะ
ค่ะ
มาถึง สุดปลายของเลขหวยลาว มาทำทำไมมันลงตัวเดียวกันหมด
อืมไม่น่าเชื่อ
นั่น ในเซียนซองยังโมเสือ
<laughs>
<laughs> แหละ บ้านนี้เลขบ้านเลขมันอันนี่ อันเบิร์ดได้สามห้าห้าสามสองห้าห้าสองห้าสี่สี่ห้าพวกนี้อันเบิร์ด
ต้องถามว่ามี
ทางนี้
มีตัวใดที่เขาบ่อันนะต้องถามแบบนี้นะพ่อ
เออทางนี้ ที่เขาบอกอันมันเหลืออยู่
อ๋อ
ห้าสามก็หกสาม
ค่ะ
โอ้ห้าสามก็อันนี่เหลืออยู่หกสาม
อืมมันมันสิออกตัวนี้บ่พ่อ
จักเดี๋ยว
<laughs>
บ้านนี้เอาเขียนไว้ถ้าเบิ่งใส่กันเบิ่งว่ามันลงเดียวกันบ่
ค่ะพ่อ
เออมันมีหกสองหกสามหกสี่
หกสองหกสามหกสี่
ห้าสองห้าสามห้าสี่
ห้าสองห้าสามห้าสี่
สี่สองสี่สามสี่สี่
สี่สองสี่สามสี่สี่ค่ะ
เออนั่นเห็นบ่มันผิดมันมันมันผิดแต่ว่ามีตัวนี้มีหลักสี่มาตัวแรกตัวแรกมันจะจะมีหลักหนึ่งมันบ่
ค่ะ อ๋อจ้าพ่อแม่นจ้ะ
เออนี่ล่ะมันมันเปลี่ยนกันอยู่แค่นี้แต่ว่าเลขอ่าสองแถวทึ่งนี่ บักหาสามหกสามหกสองหกสามยันคือกันเบิดไง
อืม
แล้วก็ตัวเด่นน้ำหอมนะ
ค่ะ
ถ้าเด่นในวันนี้นี่คือมันเด่นไปที่ถ้าเลขสูตรนี้มันจะเด่นอยู่ที่ห้าสามกับหกสามไง
โอ้ เด่นหาสามกับหกสามตี
แมนถ้าสูตรสูตรสูตรเอาเล่าเฮ็ดนี่นะ
จ้าพ่อ
อืมอีหยังกะยาเล่าเลยไทยเอาสูตรได้เฮ็ดกะยาเก้าเสียนมันสิลงสิลงเลขเด่นหม่องนี้นะ
อืม
เข้าใจยัง
เกิดความบังเอิญทันทีตี
แมนบังเอิญ มาดิมาเขาส่งเลขอันมาเขาว่าหาสามสามหาหาสี่สี่หา สองหาหาสองจ่ายหาสิบเขาว่า อืม
<laughs> ดีตัวยังใจหาสิบอยู่
หนึ่ง เออหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง อ่าศูนย์หาหาศูนย์ศูนย์สามสามศูนย์อู้อันบัด
ค่ะ
อืม
อื
นี่ละตัวหยวนบ่อ่านคือหกสามเนี่ยเดี๋ยวเอาเอาเอา
ม เหลือเว้นไว้ให้เฮาตัวหนึ่งตี
เออตัวตัวเทิงจ่อยนี่ตัวตัวเด่นจ่อยนี่เอามึงโอ้มึงตายมึงตายโดนเนี่ยนี่
<laughs> โอ้อยู่แล้วอยู่คิงนิ่งแล้วหกสามนี่
เอออยู่ที่นี่บ่ตีขี้
อืม
อืม หกสองหกสามอยู่แล้ว
แต่ว่าคืออยู่ดีพ่องามอยู่
งามแต่ว่าที่สอนยังสู่ฟังบัดนี้
จ้าพ่อ
งวดเมื่อกี้นี่เนาะเอ่อเคยเอ่อเขาไปซื้ออะไรเนาะ
ค่ะ
เด็กน้อยห่านอะไรมันถามว่ามันฝันเห็นพ่อใหญ่ อ่าพ่อใหญ่อายุจักปีพศเกิดเท่าใด ก็บอกกันไปว่าพ่อใหญ่นั่นหกสิบสี่ปีพศเกิดศูนย์สี่
ค่ะ
เห็นบ่หันเลยบอกสี่หกเห็นบ่
โอ้ บัดนี้งวดนี้เข้าฝันบ่บานนี่พ่อ
ว่านี่ก็ฝันเกี่ยวอีกดิ
เกี่ยวกับพ่อนี่อีกน่ะ
เออ
เออเขาวางใดล่ะพ่อเว้าสู่ฟังหน่อย
การความฝันอยากฟังแล้วเนาะ
เกินมาป่านนี้บ่เว้าเฮาสิถูกด่าดินี่
เออมานี่อ้าวมานี่มันฝันแต่บนผู้ผู้เก่าฝันแต่ว่าผู้ใหม่ฝันแต่ว่าทำงานอยู่หม่องเดียวกันขายอะไรน้ำกันเขาจะบอก
อ๋อจ้าพ่อ
เออฝันว่าเอ้ยฝันเห็นพ่อใหญ่เอ้าฝันเห็นแบบใดฝันเห็นพ่อใหญ่ขี่รถมอเตอร์ไซค์ใส่เสื้อ อ่าแขนกุ่นสีแดงว่าสั่น
จ้า
เออไปฝุ่นไปทั้งบ้านหนูบ้านเจ้าหนูฝุ่นอำเภอเดชฝุ่นว่าสั่น
อื
บ้านนี่เอ้าคือไปไกลเถียขี่มอเตอร์ไซค์ไปยังไกลเถียอำเภอเดช
ม ค่ะ
จักแล้วหนูเห็นฝันเห็นพ่อใหญ่คักๆว่าสั่น บ้านนี้ไปฮอดบ้านพุ่นก็มี ไปเบิ่งแล้วก็มีแต่บ้านเก่าๆบ้านหลังเก่ามันว่า
เอ้า
เออ บ้านเก่าๆบ้านหลังเก่า บ้านนี้ มันก็เลยถามว่า อันพ่อใหญ่อายุหลายปานใดก็เอาบางหันหมู่เจ้าก็ถืออยู่บ่แม่นบอกฝันเกี่ยวว่ามันออกสี่หก หกสี่สี่หกนั่นก็เลยว่า
จ้า
อืมบ้านนี้ก็ก็เลยว่า อัน บ่แม่นอันพ่อใหญ่ขี่รถคันมอเตอร์ไซค์ที่คันพ่อใหญ่เคยขี่ได้ไปว่าซั่นเออ
ค่ะ
เออ บ้านนี้ไปเห็นแต่บ้านหลังเก่าๆบ่มันสิออกตัวเก่าบ่เทียนซองเลข
หนูก็วางสั่นละพ่อเฮ็ดจั่งใดสันดีเฮ้ย
อืม
รัฐบาลสิเฮ็ดเส้นเฮาบ่ซั้น <laughs> มาออกสี่หกหกสี่อีกซะหรือสิหนึ่งสี่บ่แต่หนึ่งสี่ก็คือคืองวดนี้หนูมักหนึ่งสี่อยู่
เออ บ่มันก็แล้วแล้วแต่ดอกเข้ามากันเฮาสู้ก็มักถือรถดอก
จ้า อืม
อืมแต่ว่ามันเป็นจังซี่บาดนี้เอา
แล้ว จ้าพ่อ
คันเลขมาตัวเก่าเด้อ มันก็สิมาอายุคือเก่าแต่มันสิแต่มันสิออกหกสี่ล่ะมันสิขึ้นบน
โอ้หกสี่สิกลายไปอยู่ข้างบนแล้วบาดนี้
แม่นบ่อยู่ล่างแล้ว
จ้า
อันล่ะ จังว่าเอ่อมามาคิดแล้วคิดอีกคำนวณแรกคำนวณอีกคิดเบิ่งว่ามันเป็นไปได้คือเลขหกสี่นี่มันจ้ะ
โอ้ถ้าว่าสิมาตัวเก่านี่พ่อคิดว่าสิเป็นหกสี่บ่สิกลับมานี่
แม่นเป็นหกสี่สี่หกจังได๋ก็บ่เป็น
อืม โอ้หมายถึงว่าสิเป็นหกสี่บ่บาทดีงวดนี้สิบ่เป็นสี่หกคือเก่าแล้วเนาะพ่อ
แม่นถ้ามันออกตัวเก่ามันก็สิเป็นหกสี่อยู่หั่นจ้ะ
โอ้
จังซี่นะ
แล้วบัดนี้ทะเบียนรถพ่อดิที่พ่อขี่ที่เขาเห็นในฝันน่ะทะเบียนอิหยัง
โอ้ยมันละอ่านเบิดไว้ห้าสองสาม
<laughs> เอ้าก็หาหม้องอื่นเพิ่นบ่อั้นเนาะ
อืมห้าสองสามเลขมัน คันกัดได้ก็ห้าสองห้าสาม
อ๋อ ค่ะ
ก็แค่นั้นแต่ว่ามันเลขมันติดเลขอ่านเบิดเรื่องบ้านพ่อน่ะ
โอ้พ่อก็เลยบ่มักบ่ตีใส่ดีกว่าติ
แม่นก็ตีใส่อายุซะดีกว่านะ
อือ
เพราะว่าเขาฝันเห็นมันหันมันจะออกออกอายุนะ
ค่ะค่ะ
แต่มันเป็นสี่หกมันลงล้างนะ
จ้าพ่อ
นั่นแหละ พ่อว่านะครับ ฟังสามตัวหายไป
โอ้ย
อืม พิจารณาเอา
ค่ะพ่อ
ให้หางเดียวไปเลย
จ้า
เออศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่ค่ะ
แมนเม็ดเดียวไปเลย
อุ้ยแต่ว่าถ้าว่าหกสี่สิไปบนนี่หนูผัดมักหนึ่งหกสี่บาทนี่
เออเอาหนึ่งกับศูนย์มันเลขตัวเดียวกัน
โอ้ โอ้พ่อเคยบอกว่าถ้าซื้อศูนย์ก็อย่าลืมซื้อหนึ่งนำตี
แม่นพอเลขหนึ่งก็เลขศูนย์นี่มันเลขตัวเดียวกันเอาที่ซื้อศูนย์หกสี่หรือว่าหนึ่งหกสี่ก็ได้นะ
ค่ะ ค่ะพ่อ
แต่ว่าหกสี่นี่บ่เปลี่ยนดอกอย่างไรก็บ่เป็นสี่หก
อืม
จังสินะ นี่ละเลขกันมันบ่อันทั้งนั้นก็เลขห้าห้าสามหกสามนี่มันก็กับพ่อเล่นไว้อยู่เพราะว่ามันเป็นเลขบ่ปล่อยต่องวดแล้วมันก็บ่หนีไปไสมันก็ยังมาเฮ็ดสูตรสูตรลาวนี่มันก็ยังมาเข้ามาลงหม่องเดียวกันอีกนะ
จ้าพ่อ
อืมห้าสามหกสามนี่นะ
อืม
นี่แหละถือว่าเลขห้าสามหกสามนี่เด่นหลายเด้งวดนี้
จ้า
อืมขันมันขันมันออกหกสี่บนมันก็จะออกห้าสามล่างสิบ่จักแล้ว
โอ้ยเป็นไปได้เบิดแล้วพ่อ
เออ เออมันสิออกหกสี่กับหกสามมันก็ได้ตัวสิเป็นอย่างเนาะ
<laughs> บ่ผิดไผ
อืม บนหกสี่ล่างหกสามละห่วย เตึงเรื่องเตึงเรื่องเตึงเรื่องเตึงโดดเด้
<laughs> แสดงว่าหยิบจับไว้แล้วเดี๋ยวนี้แสดงว่าพ่อจวดแล้วแม่นบ่
ไปท่านมือเศร้านี้วะลอตเตอรี่หาคู่เหลืออยู่เสือเลยอยู่เก้าหาสาม
อืม คือมาเหลือไว้งามแท้เนาะบาดนี่
กัน โมหูคือกันจัดซานั่นว่าจะจื้อวะ
<laughs>
เนี่ย หอดมือเลขที่ออกยังยังอยู่ตัวเนี่ยถ้าแท่งข้างที่เขาอ่านวัตถุตีบวัดแดนเลขหาสาม
ค่ะพ่อ
เออแต่ได้จัดคนซานั่น
อืม
สิ่งนี้สิ่งที่เสาเลย
<laughs>
นี่ละพ่อว่าอยู่มันสิอยู่นี่ละเลขบ่ไปใส่ดอก
อืมแล้วมื้อนี้
เออถ้าว่าเลขลักอ่าถ้าว่าเลขลักสี่ที่เฮาลงสี่ไปว่า ล่างมันบ่ล่างสองฟันสองนั่นบ่
ค่ะ
เออมันก็มาเข้าอยู่นี่คือเก่านี่ที่สองสองสี่อยู่นี่มันนี่
ล่างฟันสองโอ้หมายถึงว่าสูตรล่างอย่างเดียวหั่นบ่พ่ออยู่ไสล่ะอ่
แม นสอ๋งสี่สองหกสองแปดยังอันนี้
อจ้าจ้า ค่ะค่ะ
เออมันก็มานี่สองหกสองมันก็มี สี่สองมันก็มีเห็นมั้ย
อื
มันก็อยู่ในสูตรนี่ล่ะสูตรเพราะว่าสูตรเล่าวนี่เอามาเฮ็ดนี่มันเคยออกไทยไง
ม จ้าจ้าพ่อ
อืมมันออกอยู่มันออกอีหลีเด้อมันบ่ได้ออกเหรียญเด้อ
โอ้หลายงวดแล้วเนาะพ่อเนาะมันเป็นจั่งซี้เนาะ
อืม แม่นนี่แหละโดยเฉพาะเลขมันตรงกันนี่หกสองหกสามห้าสองห้าสามนี่เห็นมันเลขสี่คู่นี่เห็นบ่รถที่ลงไปมันมาตรงกันเป๊ะเลยนะ
ค่ะ อืม
พิจารณาเบิ้ง เอฟ ซี ก็ได้ นั่นแหละลองลองเบิ่งพิจารณาเบิ่งว่ามันเป็นไปได้บ่ มันก็อาจจะเป็นไปได้ อาจสมมติว่าเลขงวดนี้ เขาอ่านมาเอาหกห้าห้าหกเขาก็อ่านหกเจ็ดเจ็ดหกห้าเจ็ดเจ็ดห้า ซุ่มนี่อ่านเบิด เดยวนี้เลขที่บ้านเมืองอุบลนี่คือหกสี่สี่หกบ่ไผบ่มีไผอ่านเลย
อืมเขาว่าสิบ่ออกตัวเก่าติ
เออนี่ล่ะคนคนมันสิมองข้ามเหมือนจะบ่
จ้าพ่อ
เออนี่ล่ะคือ ไว้ลองเบิ่ง ที่ที่ที่ถือเลขแต่ละเทื่อกันนี่แหละที่เลขเขาบ่อ่านนี่แหละมัน เอาตัวเขาอันพอบ่ซื้อเนาะ
จ้าจ้า
อืมพ่อก็ใส่ตัวบ่อันแล้ว
ค่ะ
นั่นละคันไผมักก็ลองพิจารณาเบิ่งให้เป็นแนวทางนี่ล่ะ ศูนย์สี่หกโอ้ศูนย์หกสี่
จ้าพ่อ
คันสมมติว่าคันอยากเอาอ่าหนึ่งหกสี่จังซี่ก็ได้เพราะว่าเลขหนึ่งกับเลขศูนย์เป็นเลขตัวเดียวกัน
ค่ะพ่อ
นี่ลองเบิ่งเพราะว่า คันมันอั้นหลายคันมันอั้นก็อย่าไปซื้อมันหลายมันเกิดทั้งเทื่อมันก็ออกตัวบ่อั้นนั่นล่ะ
จ้าจ้า
อืมมันบ่ไปออกดอกเลขตัวอั้นเรื่องเทื่อก็ได้
จ้าพ่อ
เอาบ่ต้องไปสนใจมันมันอั้น อันมันถึงมันก็บ่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยดอกเข้าใจเฮาบ่บ่เต็ม
แม่นอยู่พ่อ
อืมเฮาลงตัวเฮาเล่นตัวเฮาบ่อั้นนี่อ่า คันแต่คันว่าหกสามบ่อั้นเฮาก็ซื้อหกสามกันหกสี่บ่อั้นเฮาก็ซื้อหกสี่ หกสองบ่อั้นเฮาก็ซื้อหกสองไปสิล่ะซุ่มห้าสองห้าสามหยังมันอั้นเฮาก็บ่ซื้อ
จ้า
จังซี่แหละ เอ้ยอยู่กับดวงนะของหมู่นี้ครับมันบ่มันหนีพักไปดอก
แม่นอยู่พ่อ
อืมดวงเท่านั้น นั่นแหละลองเบิ่งเห็นเป็นจังซี่ล่ะอันสมมุติว่าคันเฮาสิไปซื้อเลข อ่าขี่รถไปให้เขาเห็นมื้อนั้นมันก็สองสามสามสองนี่มันสิอั้นบ่
จ้า
อืม คือสามตัวนี่ห้าสองสามมันสิมันอั้นบ่ แหละถ้ามันอั้นก็แฮงดีตัวเฮาก็ห้าสามก็อั้นห้าสองก็อั้นมันก็สิเหลือตรงๆตัวห้าสองสามมันสิเนาะ
จ้าพ่อ
เนี่ยก็มีแค่นั้นตัวก็มีอายุกับรถขี่ไป เขาว่าใส่เสื้อแดงคนเด้อแขนกุ่นอย่างดีนักเลงขนาด
อื ม
<laughs>
<laughs> พ่อแม่นหรือว่าที่จริงแล้วพ่อสิถือเลขเขาฝันเกี่ยว
เออ บ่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 จะเมืองว่ามันก็ฝันเกี่ยวกันยังบ่ถือ
โอ้
เฮ็ดเลขไว้แท้ๆสี่หกหกสี่ก็ยังบ่ซื้อ
<laughs> จ้าพ่อ
นั่นน่ะมันสิบ่ได้ก็ยังว่า
อืม
อืมข้ามันสิบ่ได้
จ้า
บาดนี้มันก็สินี่ละตัวนี้ละเอาลอง ออกบ่ออกก็อย่าฟันไปโหลดไป เอานี่ละหกสี่นี่ละไป
ค่ะพ่อเน้นหนักหกสี่เนาะ
เออ แม่น สามตัวนั่นล่ะก็เอาหนึ่งกับศูนย์ใส่
ค่ะ
เออขันบ่ถือก้องสิถือตัวอยู่ตัว
จ้าพ่อ
เท่านั้นตัวเนาะ
<laughs> เอาแล้วมื้อนี้นี่มีบอลรถพามารถนำโชคนี่พ่อ
รถพามามันก็มีอยู่นั่นแล้วกำลังสิเอาให้นี่ล่ะ
โอ้ เขามาซ่อมแต่เช้าเลยบ่พ่อ
โอ้ยมาเจเด้อมาบนมาเจเด็กดอกจูงเกรงเกรงเกรงมาติดเครื่องอยู่แต่บ่ขี่มาจูงมา
เอา
เงือดเงือด
<laughs> ยางหัวบ่พ่อ
เออ ยางอ่อนมาสั่นจอดไว้โดนมาสั่นเอามาเติมลม
โอ้แต่ว่าขับมาอยู่แต่ว่าหางยางมายางจูงมาติ
เออติดติดติดเครื่องมาอยู่แต่ว่ายางจูงมาเอานะ ห่วยรถติดเครื่องอยู่คือบ่ขี่สิดอกโอ้ยางมันอ่อนลูกพี่ว่าสั่น
จ้า
แต่แล้วมาเติมลมทั้งหน้าทั้งหลัง
อืม
อืมนี่แหละ จังว่าก็แล้วแกเบิ่งก็งามสวยงามตามร่องเรื่องอยู่
ค่ะ
นี่ล่ะมันอาจจะกันมัน มันบ่ดังค่ะมันตัวอื่นมันดังหลายก็ลองซื้อลองเล่นเบิ่งแล้วแต่มาพิจารณาเบิ่ง
จ้าพ่อ
เลขรถพามาวันนี้ สี่หนึ่งเก้า
สี่หนึ่งเก้านั่น
นั่นนั่นงามนี่นั่น
อุ้ย โอ้ยก็เป็นแต่ โอ้ย รถพามาคือส่งคือแท้
เอา คงคือก็เอาแต่ตัวนอกเสียงมันกินได้จังหน่อยเนาะ
อืมสามตัวแตกอีกบ่นอนอีกรถพามานี่
กันว่ามักสี่หนึ่งหนึ่งสี่เองก็อยู่ในหันตัวละ
จ้าพ่อ
อืม เฮ็ดจังไดกัน
อื
แต่บนนี้ไปใส่ดอกหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเขาก็อั้นดูนี่ก็ได้
ม ค่ะ
ซื้อบ่ได้แล้วล่ะอันนั้นอันนั้นนั่นซื้อได้เอฟซีซื้อได้ก็ลองเล่นเบิ่งจังนี้จังหน่อย
คืออันเลขเก่าอันรถพามานี่มันสิตีลังกามันสิเป็นหกบ่สี่หนึ่งหกสี่หกหนึ่งหกสี่บ่พ่อ
แต่แท้แล้ว <laughs> มันสิเปลี่ยนไปแล้วเนาะ
บอกไปบอกมาเตะเขาโกเจ้าของปั๊บรถ
เออแต่แต่พ่อบ่ตีดอกคันรถพามามันบ่เคยซักหัว
อืม
มันบ่เคยซักหัว
ค่ะ
การบ่ออกตัวหน้ามันก็ออกตัวหลังนี่นะ
จ้าพ่อ
แต่มันก็มาทั้งสามตัวโลดเห็นบ่มื้อนั้น เอาแรงกับบ่คุยซื่อๆยังออกกัน ห้าศูนย์หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์นี่บ่
อันละเขาก็บ่แลนมาคุยอีกสันดียังมันเศร้าน่ะ
เออนี่แหละก็ทำแรงมาคุยตัวว่าเติมลมซื่อๆเนาะ
จ้าจ้า
อืมก็มาคุยกันอยู่นี่เติมลมแรกอะ ทิมเงินให้หาเอาเงินให้ห้าบาทจ้ะเข้ากับต่อเข้ากันนี้
อืม
อืมนี่แหละลองเบิ่ง โอ้อยู่ในนี่แหละเจ้นซองเลยเรียกบ่ไปใส่ดอก
มันแตกอยู่ในนี่แล้วเนาะพ่อเนาะ
แม่นเลือกเอาผู้ใดมักตัวใดก็ได้ตัวใดซื้อได้ก็ซื้อตัวใดบ่ซื้อบ่ได้เฮาก็จะซื้อมัน
แม่นจ้า
อืมแค่นั้นตัว นั่นแหละคันผู้ใดโชคดีซื้อตัวใดมันก็ออกดอก
ถูกต้องค่ะ
เออ
เว้าอีกก็ถืออีกรถดิ
อย่าคิดอะไรมากมาย ซื้อซื้อแล้วก็นั่งถามเงินหล่นมือแรง
แม่นจ้า
<laughs> บ้าดิ บอกแปลกๆดิ
โอ้งวดนี้พ่อจ้องมั่นใจอยู่
นะ ส่งมันหมาโอเคอยู่ดอก
จ้าพ่อ
อืมเอฟซีพวกเขามาฟังก็ได้ฟังเอาฟังคักๆพิจารณาเบิ่งให้เป็นแนวทาง คันผู้ใดโชคดีเสือในโศก คันฝันดีก็ลองเล่นเบิ่ง
ค่ะ
เล่นจักเล็กจักน้อยอย่าสิเล่นหลาย เพราะอาจารย์ให้เลขนั่นบ่บ่ต่ำกว่าสองร้อยตัวเด้ซื้อนำบ่ทนเด้
ค่ะ แม่นอยู่พ่อ
อืมคาดเอาดีๆสิซื้อน้ำผู้ใดก็ซื้อไป อันบ่ถึงงวดนี้เฮาก็เอางวดหน้า
ค่ะ
ฉันตัวเนาะ อ่าโอเค อวยพรให้ก่อน
จ้าพ่อ
อ่าผู้เขามาเบิ่งมื้อนี้ก็ได้ก็ขอให้มีโชคมีลาภได้เงินได้ทองใส่กันเด้อมื้อแลงนี้ซื้อตัวใดก็ขอให้ออกตัวนั้นสุขๆมันๆลำๆรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขภาพจิตดี ลำๆรวยๆกันสุขสุขคนสาธุ
จ้าขอขอบคุณพ่อจ้าที่เอาแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี จ้า
ครับรวยๆ
สาธุค่ะ